สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ครูเพชรจะมาสอนเทคนิคการทำโจทย์เรื่องการดำเนินการกันนะคะ โจทย์ข้อนี้การดำเนินการคือการที่เราทำตามสิ่งที่โจทย์สั่งมันมีใบสั่งมาว่าให้เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปตรงหรือกลับ รถนะคะข้อนี้ สัญลักษณ์ที่เขาให้มาคือ A สัญลักษณ์พิเศษนี้ครูเพชรขอเรียกมันว่า O แล้วกันนะ มันไม่ใช่การบวกนะคะแต่เป็นสัญลักษณ์พิเศษเป็นสัญลักษณ์ในการดำเนินการ ก็คือครูเพชรจะเรียกมันว่า O นะในที่นี้นะ แต่ถ้าไปเจอโจทย์ข้ออื่นก็เลขเรียกเปลี่ยนแปลงไปได้ตามโจทย์ได้เลยนะ A O B ก็ให้เราเอาเลขตำแหน่ง A บวกเลขตำแหน่ง B ส่วนด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง คำสั่งต่อมาอ้าวสัญลักษณ์นี้ครูเพชรขอเรียกมันว่า x ละกันนะ มันไม่ใช่การคูณนะคะ เป็นสัญลักษณ์พิเศษนะ ถ้าให้เจอ a x b ก็ให้เอาเลขตำแหน่ง a บวกเลขตำแหน่ง b แล้วก็ส่วนสองการส่วนก็คือการหารด้วยสองนะ อะ มาเจอกันก่อนตัวแรกเลย สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ x นะ ณ ข้อนี้นะคะครูเพชรจะเรียกมันว่า x นะ ใครจะเรียกหมูแมวก็ได้นะ สองหมูห้าสองแมวห้าก็ได้ อันนี้สอง x ห้าก็เราต้องทำตามเงื่อนไขไหนเอ่ย เครื่องหมาย กระทำ O หรือกระทำ x x เนาะก็ สอง x ห้าก็คือเอาสองบวกห้าแล้วก็ส่วนสองเนาะอะครูก็ ดึงจากสัญลักษณ์มานะ สอง x ห้าก็ให้เอาเลข เลขสองนี้ก็คือตำแหน่ง A ค่ะ เลขห้าคือตำแหน่ง B ก็ให้เอาสองบวกห้าเสร็จแล้วก็ส่วนสอง ซึ่งสองบวกห้าส่วนสองมันได้เจ็ดส่วนสอง เราไม่ต้องไปทำเป็นทศนิยมอะไรก่อนนะ ตั้งพักไว้ก่อน ต่อมาก้อนหลังค่ะ ก้อนหลังก็จะเจอ หก x ห้าเหมือนกัน อะ หก x ห้าคือทำอะไร หก x ห้าก็เหมือนเดิมเลยก็คือเอา หก คือตำแหน่ง A ห้า คือตำแหน่ง B ก็ให้เอา หก บวก ห้า เสร็จแล้วส่วน สอง เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน สอง อะ คราวนี้เราทำแต่ละวงเล็บเสร็จแล้วนะ คราวนี้ วงเล็บหน้ากับวงเล็บหลังให้ทำสัญลักษณ์ O กันนะ ดังนั้นก็จะเป็น วงเล็บหน้าก็คือเจ็ดส่วนสอง สัญลักษณ์พิเศษ O สิบเอ็ด ส่วนสองอ่าคราวนี้สัญลักษณ์พิเศษ O ก็คือกระทำการตามคำสั่งแรกก็คือให้เอาเลขตำแหน่ง ข้างหน้าคือตำแหน่ง A ข้างหลังคือตำแหน่ง B นะคะ ก็ให้เอาเลขตำแหน่ง A คือเจ็ดส่วนสองบวกด้วยเลขตำแหน่ง B คือ สิบเอ็ด ส่วนสองเสร็จแล้วส่วนด้วยตรงนี้นะ ส่วนด้วยสาม เสร็จแล้วค่อยบวกด้วยหนึ่ง อะเวลาทำอย่างนี้ปุ๊บคราวนี้ทำไงต่อ ข้างบนใช่ไหมครับมันเป็นการบวกเศษส่วน การบวกเศษส่วน ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ยิ้มเลยสบายเลย แค่เอาข้างบนมาบวกกัน เจ็ดบวกสิบเอ็ด เจ็ดบวกสิบเอ็ดก็ได้เป็นสิบแปดส่วนด้วยสอง ทั้งหมดส่วนด้วยสามเสร็จแล้วค่อยบวกด้วยหนึ่ง สิบแปดส่วนสองก็คือสิบแปดหารด้วยสองได้เก้า ดังนั้นก้อนข้างบนมันจะเหลือเก้าส่วนด้วยสามเสร็จแล้วบวกด้วยหนึ่ง อ่าเก้าส่วนสามง่ายแล้วใช่ไหมล่ะเก้าส่วนสามก็คือเก้าหารด้วยสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้เป็น สี่ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือสี่นั่นเอง ทำได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปลองดูโจทย์กันอีกข้อหนึ่งนะ มาเลยอ่ะข้อนี้โจทย์จะให้สัญลักษณ์อะไรนะ เขาบอก A B เป็นจำนวนนับนะ สัญลักษณ์เอาครูเพชรเรียกอันนี้ว่า A star B ละกัน star ถ้าเจอ A star B ก็ให้เอาเลขตำแหน่ง A บวกเลขด้วยตำแหน่ง B ทั้งหมดหารด้วยสามเสร็จแล้วบวกด้วยหนึ่งอ่ะนี่ก็จะเป็นคำสั่งใหม่ ไม่เกี่ยวกับข้อที่แล้วนะ ข้อนี้ก็เป็นคำสั่งใหม่ สัญลักษณ์ต่อมาครูเพชรขอเรียกมันว่าโอเมก้านะคะ เจอ A โอเมก้า B ให้เอาเลขตำแหน่ง A ลบเลขตำแหน่ง B เสร็จแล้วส่วนด้วยสองก็คือหารด้วยสอง มาลุยกัน วงเล็บแรก สี่ star ห้า สี่ star ห้าต้องทำตามเงื่อนไขไหนเอ่ย เงื่อนไขบนเนาะ สี่ก็คือ A ห้าก็คือตำแหน่ง B นะ ดังนั้นเราก็ต้องเอาสี่บวกห้าเสร็จแล้วส่วนด้วยสาม ทั้งหมดบวกหนึ่ง สี่บวกห้าได้เก้า เก้าหารด้วยสามได้สาม สามบวกหนึ่งเท่ากับ สี่เสร็จละตัวหนึ่ง ต่อไปวงเล็บหลังค่ะ วงเล็บหลังคือเจอเจ็ด star แปด เจ็ด star แปด ก็ให้เอาเลขเจ็ดคือตำแหน่ง A แปดคือตำแหน่ง B ก็เอา เจ็ดบวกแปดเสร็จแล้วส่วนสามทั้งหมดบวกหนึ่ง เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า สิบห้าส่วนสามคือสิบห้าหารด้วยสามได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็น หก อ่าเราได้มาแล้วค่ะ วงเล็บหน้าคือสี่วงเล็บหลังคือหก คราวนี้เราจะมากระทำตามเครื่องหมายโอเมก้ากัน โอเมก้า วิธีการก็คือ สี่โอเมก้าหก สี่โอเมก้าหกก็ให้เอาเลขสี่ ลบด้วย A คือเลขสี่นะ B คือเลขหกนะคะสี่ลบด้วยหกส่วนด้วยสอง สี่ลบหก สี่น้อยกว่าหก ไม่เป็นไรค่ะ ติดลบได้เนาะก็ได้ลบสองส่วนสอง ลบสองส่วนสองข้างบนกับข้างล่างเป็นเลขเดียวกัน มีค่าเท่ากับหนึ่งติดลบข้างหน้าคำตอบคือลบหนึ่งนั่นเอง กันได้ไหมเอ่ย การดำเนินการไม่ยากเลยค่ะ เราแค่รู้ว่าโจทย์เขาสั่งอะไรเราก็ทำตามนั้น ที่สำคัญเด็กๆต้องดูคำถามดีๆนะว่าเขาให้เราทำอะไรตามหลัง และเงื่อนไขทางคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเลยนะ ไม่ว่าชาติไทยหรือชาติใดๆในโลกค่ะ หลักสำคัญคือ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ ถ้ามีหลาย ๆ เครื่องหมายนะ เขาจะให้ความสำคัญกับในวงเล็บเป็นอันดับหนึ่ง อันดับถัดมาคือการกระทำการคูณหรือหารก่อน คูณหรือหารก่อนก็ได้อยู่ที่ว่าใครอยู่ด้านซ้าย เราจะจำง่ายๆว่าเวลาเราอ่านหนังสือ เราอ่านหนังสือจากซ้ายมือไปขวามือ ดังนั้นถ้าเจอคูณหารภายในบรรทัดเดียวกันค่ะ เราจะทำจากซ้ายมือไปขวามือเหมือนการอ่านหนังสือ หลังจากเราเคลียร์เครื่องหมายคูณหารเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้ามันเหลือเครื่องหมายบวกหรือลบ บวกหรือลบเจอใครก่อนดูจากซ้ายไปขวาค่ะ ก็ทำการทำจากซ้ายไปขวาเนาะนี่คือหลักการทางคณิตศาสตร์มันแบบเป็นข้อตกลงเป็นกฎหมายที่นักคณิตศาสตร์เขาใช้ในการแก้โจทย์เหมือนกัน โอเคงั้นคลิปนี้ครูเพชรฝากไว้เท่านี้ฝึกฝนเยอะๆนะคะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ